นี่มาแลที่ปัตตานีกันบ้างนะคะ โดยพุทธศาสนิกชนชาวปัตตานีเนี่ยเขาก็รวมกันตักบาตรเทโวในประเพณีออกพรรษาด้วยค่ะ ที่วัดลักเมืองตำบลรูสมิเลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียง เดินทางมารวมพิธีตักบาตรเทโวในวันออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในพิธีค่ะมีพระสงฆ์จำนวนห้ารูปเจริญพระพุทธมนต์บริเวณด้านบนของพระมหาธาตุเจดีย์จากนั้นก็ได้เดินลงบันไดมารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากประชาชนที่บริเวณฐานพระมหาเจดีย์วัดลักเมืองค่ะตั้งขึ้นหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ใหญ่โดยวางศิลาฤกษ์ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานนามว่าอินทชีละนิเกตมหาธาตุเจดีย์หมายถึงเจดีย์ลักเมืองมีลักษณะเป็นทรงลังกาสีขาวสลับทองสูงประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรท่านกว้างพร้อมสร้างบันไดสำหรับขึ้นสู่องค์เจดีย์ไว้ทั้งสี่ทิศใต้ฐานเนี่ยเป็นสถานศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมเมื่อสร้างเสร็จในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งเป็นพระอิสริยยศในสมัยนั้นนะคะเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวันจันทร์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษาจำนวนห้ารูปค่ะ
สวนเถลานศิลปวัฒนธรรมถนนสายบุรีนาศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะคะวาเทร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในงานประเพณีชักพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระสิริจริยาอลังการเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะโดยตั้งแต่ช่วงเช้าของวัดต่างวัดต่างๆนะคะก็ได้นำเรือพระกว่า ยี่สิบห้า ลำเดินทางมารวมกิจกรรมเทบริเวณงาน พร้อมกับรวมพิธีทางศาสนาพิธีตักบาตรและก็ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรค่ะก่อนจะรวมกันชักและก็ลากเรือพระออกแห่ในเขตเทศบาลปัตตานีเพื่อให้ประชาชนได้รวมเพื่อความเป็นสิริมงคลบางบางส่วนนะคะก็เคลื่อนขบวนไปรวมงานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพหรือว่าไปรวมประกวดเรือพระในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่เขารวมกันทำบุญนะคะทำบุญตักบาตรเพื่อจะเป็นความเป็นสิริมงคลนะคะในวันออกพรรษาก็คือการตักบาตรเทโวนั่นเองส่วนด้านนอกก็จะเห็นบรรยากาศการที่มีเรือพระจากวัดต่างๆเนี่ยมาชุมนุมกันเพื่อจะให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้มีโอกาสทำบุญ
อืม ค่ะ อืมนั่นแหละอย่างที่บอกว่าบางวัดหลังจากนี้หลังจากว่าให้ประชาชนทำบุญในพื้นที่เสร็จก็ได้มีการลากพระลากเรือพระต่อไปเพื่อไปจะไปประกวดในพื้นที่ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ
อืม อ่า ใช่พอเสร็จปุ๊บก็ลากรอบวัดนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ค่ะ